สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox กับ map Local Railway of Thailand ของผมกันนั่นเองนะครับนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพามารีวิวแล้วก็อัปเดตใน map นี้นะครับนะ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยผมได้เพิ่มสถานีรถไฟใหม่เนี่ยมา สาม สถานีนะครับ ถ้ารวมกับสถานีเกนโซเคลด้วยเนี่ยก็จะเป็นสถานีที่ สี่ นะครับนะ ซึ่งใน map จริงๆเนี่ยจะมีทั้งหมด หก สถานีนะครับที่เป็นสถานีใหญ่ๆนะครับนะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นสถานีเล็กๆ เป็นที่หยุดรถเล็กๆนะครับนะเออซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะพานั่งรถไฟแล้วก็ไปรีวิวสถานีนั่นเองนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวรถไฟกันก่อนเลยนะครับเพราะว่ารถไฟผมเนี่ยได้มีการอัปเดตระบบขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับนะโอเคเราไปดูกัน ซึ่งผมจะใช้รถ ที เอช เอ็น ในการสาธิตระบบของผมนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับนี่เลยนะ ตอนนี้อย่างที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับรถไฟของผมเนี่ยได้มีเสียงเครื่องยนต์แล้วนะเออเห็นไหม ดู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 นะเสียงรถ ที เอช เอ็น นะครับนะเสียงเครื่องเครื่องอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับนะแล้วรถไฟของผมเนี่ยจะมีเสียงตอนเร่งเครื่องด้วยนะครับนะเอาล่ะแล้วก็จะมีนี่มีสามารถเปิดไฟหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็มีควันนะครับนะควันเนี่ยก็จะเออแรงขึ้นเมื่อรถไฟเริ่มออกเดินทางนะครับเออเริ่มเคลื่อนที่นะครับเริ่มเร่งเครื่องอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะมาเราพูดกันมามากแล้วเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูกันเลยนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันเลยนะครับนะเพื่อเป็นการเดินทางไปยังสถานีรถไฟที่เราต้องไปกันนะครับสามสถานีนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะ โอเคเรามาดูรถไฟกันก่อนนะครับกด forward นะครับนี่อันนี้สามารถเปิดไฟได้ปึ๊บนี่นะครับอันนี้คือระบบเปิดไฟนะครับนะสามารถกดเปิดได้เลยนะ นี่แล้วก็กดปิดนะ นะสามารถเปิดไฟได้นะครับแล้วก็สามารถบีบแตรได้กดตรงนี้นะครับปึ้งนี่บีบแตรนะครับเราสามารถกด H เพื่อบีบแตรได้ด้วยนะครับอันนี้ถ้าเกิดเรากดในคีย์บอร์ดนะ นี่กดบีบแตรได้เหมือนกันนะครับกดตัว H เออบนคีย์บอร์ดนะครับนะสามารถกดได้เหมือนกันโอเคเอาละเรากด forward เพื่อเดินหน้า backward ถอยหลังนะครับ emergency brake ก็คือกดให้รถหยุดทันทีนะครับโดยที่เราไม่ต้องกด W S A S D อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะกด forward กันแล้วก็ออกเดินทางกันเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าระบบเร่งเครื่องแล้วก็ระบบควันเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะเรามานะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสาม สอง หนึ่งนะไป อ่านี่ นะครับนี่นะทำยังทำงานอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่และเสียงเครื่องมันก็จะค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นด้วยนะครับมันอาจจะไม่ได้สมจริงที่สุดนะไอเสียงเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ผมก็พยายามทำให้มันได้เท่านี้แหละนะก็ดีสุดแล้วนะครับ นะมีควันด้วยนะเออเพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับนะ แล้วซึ่งมันก็จะมีเสียงล้อด้วยนะเออแต่ว่ามันต้องทำความเร็วไปมากกว่านี้ก่อนนะ โอเค บีบแตรนะครับ แปนแปนนะเออเอาเดินทางกันได้นะครับเอาล่ะเริ่มทำความเร็วกันเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ ซึ่งผมอาจจะต้องทำการ time lapse นะครับนั่นก็คือการเร่งเวลาคลิปนะเร่งคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อเดินทางให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าถ้าเกิดเออเราวิ่งเฉยๆเนี่ยเวลาคูณหนึ่งแบบว่าไม่ได้เร่งเวลาเนี่ยมันจะช้ามากนะครับนะเพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยมันอยู่ห่างกันมากๆเลยนะครับนะเออไม่ใช่ไม่ได้ขี้โม้นะมันเป็นของจริงเลยนะครับเพราะว่า map ผมเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับโอเคถ้าเกิดพอแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะครับนะโอเค time lapse นะครับผมไปเราไปกันเลยนะ เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีต่อไปกันแล้วนะครับ เอ้ยลืมลดความเร็วนะครับ <laughs> เอาล่ะจะเข้าหลีกอย่างรวดเร็วนะครับ เออนี่เร็วมากนะ เข้าหลีก แปดสิบ กิโลเมตรแบบนี้นะครับ ของจริงตกรางไปแล้วนะ เออในชีวิตจริงเข้าหลีกแบบนั้นไม่ได้นะ แต่ผมลืมนะครับนะ ลืมตัวไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ สถานีนี้ก็คือสถานีรถไฟหนองขามนั่นเองนะครับนะ ถ้าเกิดใครดูเนี่ยเราจะรู้สึกคุ้นตามากนะครับนะสถานีนี้นะเพราะว่าสถานีนี้เนี่ยก็เป็นสถานีรถไฟที่ผมเอามาจากแมปโอโตะนั่นเองนะครับนะ <laughs> นะ ซึ่งแรงบันดาลใจก็ได้มาจากสถานีรถไฟทางคู่ของเออสายเออชุมทางโทนิจิระถึงขอนแก่นนะครับนะ เออ รูปแบบอาคารมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมานะครับนะ โอเค ลงรถนะครับ มา เดี๋ยวเรามาสำรวจรีวิวกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ได้รีวิวอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าไอสถานีนี้เนี่ยเราก็เคยรีวิวกันไปแล้วล่ะนะใน map เอ่อโอโต้นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ จะต่างกันตรงสะพานตรงนี้นะครับนะมันจะกว้างออกมานิดนึง ไม่ใช่กว้างสิ มันจะแคบลงมาจาก map โอโต้นะครับนะ เนี่ยมันจะอยู่บนชานชาลานะครับ แต่ของโอโต้เนี่ยมันจะยื่นออกมาจากชานชาลานิดนึงนะครับ ให้เป็นพื้นที่นะ อีกจุดหนึ่งไปนะครับน่าจะต่างกันตรงนี้นะครับ นะโอเค ส่วนอาคารสถานีเนี่ยก็จะมีจุดนี้ที่เปลี่ยนนะครับ ไอ้ตรงทางขึ้นทางเดินลงตรงนี้เนี่ยนะครับ ใน map โอโต้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ช่องมันจะอยู่ช่องนี้นะครับ แต่ว่าของผมใน map นี้ทำใหม่ให้มันลึกขึ้นไปอีกนะครับนะ นี่ให้มันอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้ผมเลยมาวางโต๊ะนะ เออ นั่งเลยนะครับ มาตอนนี้เป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเหมือนกันหมดนะครับ เปลี่ยนแค่ป้ายนะครับ เป็นสถาเป็นสถานีหนองขามแทนนะครับนะ เออ พอตรงนั้นก็เป็นงี้แหละนะครับนะมันเหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับ เอาละเดี๋ยวเรา ข้ามชานชาลาไปดูกันนะครับ นี่นะ นี่อย่าหวังว่าจะกระโดดขึ้นหลังคารถไฟนะทำไม่ได้นะนี่ผมอุดไว้แล้วนะครับ <laughs> ไม่สามารถขึ้นไปเหยียบหลังคารถไฟได้นะ เอาละอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของชานชาลานะครับชานชาลาที่สองนะ นี่เลยนะครับ มองซ้ายมองขวาไม่มีแมวโดด <laughs> ตายนะครับ <laughs> โอเคไปเรากลับกันดีกว่านะครับจริงๆเดินข้ามไปเลยก็ได้นะเออแต่เราก็เดินบนนี้ให้มันสมจริงขึ้นหน่อยนะครับนะ เออแล้วคือบนนี้ไม่ไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรด้วยนะถ้าจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งคือบอกเลยว่าปวดขานะเออ โอเคแต่ก็ช่างเถอะนะครับนะ จริงๆมันจะต้องมีนะทางลงไปเดินบนพื้นฝั่งนู้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ค่อนข้างไกลเอ้ยนี่มีตรงนี้ด้วยนะครับห่วงทางสะดวกนะครับ <laughs> นะเพิ่งสังเกตนะครับก็อันนี้เป็นห่วงทางสะดวกบนชานชาลาสูงนะครับเพราะงั้นมันเลยดูสั้นๆเตี้ยๆแบบนี้นะครับนะห่วงทางสะดวกนะ <laughs> เพื่อให้มันแบบอยู่ในตำแหน่งเดิมนะในความสูงเดิมนะครับโอเคนะก็สวยดีนะครับไปขึ้นรถไฟแล้วเดี๋ยวเราทำขบวนกันต่อเลยนะครับนะ โอเคถ้าเกิดพอแล้วเราก็เดินทางกันเลยนะครับสาม สอง หนึ่งนะไปกันต่อเลยนะ บีบแตรด้วยนะครับอย่าลืมบีบแตรนะ แปนแปน เอาแต่หน้าพัง <laughs> แต่หน้าพังไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับ มากันต่อเลย เอ้ยเข้าหลีกความเร็วอีกแล้ว เราควรเข้าหลีกไม่เกินสามสิบกิโลเมตรเท่าที่ผมไปเอออ่านมานะครับ เราไม่ควรเร็วไปกว่าสามสิบกิโลเมตรในการเข้าหลีกนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่องศาของเออทางหลีกตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ วิ่งช้าๆเข้าไปนะครับนะ โอเคเข้าสู่ทางประธานแล้วเราก็เร่งเครื่องกันต่อเลยนะครับอัดต่อรัวๆนะ บีบแตรด้วยเลยนะครับ <laughs> โอเคนะ เอาละก็เดี๋ยวเราทำแลบกันต่อเลยนะครับนะไปนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอีกสถานีหนึ่งแล้วนะครับนะ ไป เราเข้ารางหลีกเลย อุ้ย เบรกมากเกินไปหน่อยนะครับ รถไฟเกือบหยุด อ่ะ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอาล่ะ สถานีนี้ก็คือสถานีรถไฟนาพร้าวนั่นเองนะครับ นะ ถ้าเกิดใครอยู่ชลบุรีก็จะรู้จักนะว่านาพร้าวอยู่ไหนนะ <laughs> ก็ผมเคยเรียนอยู่โรงเรียนวัดนาพร้าวด้วยนะครับนะ ก็เป็นชื่อสถานีก็เอามาจากในชีวิตจริงนี่แหละนะครับ แต่ก็อยู่ตามแถวๆบ้านใกล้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 ๆบ้านผมนี่แหละนะครับ เออ ก็หยิบหยิบชื่อมานะ คือการตั้งชื่อสถานีเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ ตั้งชื่อคน ตั้งชื่อตัวละครในเกมอะไรเนี่ยมันยากหมดนะครับนะ เราไม่รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรนะ เพราะงั้นแบบมันก็แบบนี้แหละนะครับนะ เออ เจออะไรก็หยิบมานะครับนะ เออ ผมก็เลยหยิบสถานีรถไฟนาพร้าวมาเลยนะครับ ชื่อนาพร้าวนะ โอเค อ่ะ เบรกรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราลงกัน เออ รถไฟไหล รถไฟไหล <laughs> โอเคนะครับ มานะ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยไปสถานีรถไฟชุมทางศรีราชาเนี่ยก็จะรู้สึกคุ้นๆนะ เออ นะครับ ว่าทำไมมันเหมือนกันเหลือเกิน ก็นั่นแหละนะครับ ผมได้แบบมาจากสถานีรถไฟชุมทางศรีราชานั่นเองนะครับนะ ในการมาทำเป็นสถานีรถไฟหนองขามนะครับนะ เออ ซึ่งอยู่ในชลบุรีเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตอำเภอศรีราชาเหมือนกันหมดเลยนะครับนะ <laughs> เอาละก็นะ นะครับ ก็ดีเหมือนกันนี่ อันนี้จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็มีที่ให้นั่งคอยผู้โดยสารนะครับ อ่า สถานีรถไฟนาพร้าวนะนี่ ตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นนะ ก็พยายามเก็บดีเทลให้เหมือนในชีวิตจริงที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้แล้วอ่ะนะ เข้าไปข้างในไม่ได้นะ ข้างในไม่มีอะไรนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะโล่งๆโปร่งๆเลยนะ ปึ๊บนะครับ <laughs> เนี่ยโล่งโปร่งแบบนี้เลยไม่มีอะไรนะครับนะ เออ ปึ๊บนะ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ก็เพื่อลดสเปคนะครับ เกมมันจะได้ไม่แหลกเกินไปนะครับ ก็ทำแบบนี้แหละ ช่วยได้เยอะนะ โอเค ตอนนี้จะเป็นอาคารเป็นเอ่อกันฝนนะครับนะ เหมือนในชีวิตจริงเลยนะครับ มีหลอดไฟติดอยู่ทุกเสาเลยด้วยนะ โอเค ตอนนี้จะเป็นป้ายสถานีรถไฟนะครับ นาพร้าววังโพน ซึ่งอันเนี้ยผมใส่ผิดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรามาจากสถานีรถไฟหนองขามนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันชี้ไปทางเออบ้านวังโพน ซึ่งมันผิดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอาคารสถานีรถไฟผมเนี่ยมันต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับนะมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะ เออแต่ว่าผมใส่ผิดนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเลยนะ สถานีรถไฟตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเองเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยป้ายตัวนี้มันเลยผิด ผมไม่ได้สังเกตให้ดีๆนะครับ ว่าต้องเออย้ายฝั่งสถานีไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะวางเอออาคารหลักๆเนี่ยไว้ด้านนี้นะครับนะ เพราะงั้นมันเลยเป็นแบบนี้นะมันเลยแปลกหน่อยนะครับ แต่ก็นะไม่เป็นไรขออภัยนะครับในความเออแปลกๆกลางๆแบบนี้ แต่ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนสถานีรถไฟย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะง่ายกว่าการเข้า Photoshop ไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้แล้วนะ เออนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ แบบนี้ก็ได้แล้วเหมือนกันไปตอนนี้ก็นั่งได้นะครับนะ นี่มีไม้นั่งไม้หมอนนะไม้หมอนรถไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ใส่ป้ายหรือว่าเออสัญลักษณ์ detail อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอกนะครับนะ แต่ก็เอาให้พอรู้ว่าเป็นสถานีรถไฟนะครับ ก็โอเคนะครับ สถานีรถไฟนาพร้าวก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟแล้วนั่งไปกันต่อเลยนะครับผมนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าซึ่งในอนาคตเนี่ยก็คงจะอัปเดตอะไร detail เล็กๆน้อยๆเพิ่มมาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นชานชาลาตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับนะเออก็เดี๋ยวค่อยใส่มาในอนาคตแหละนะเอาล่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟสุดท้ายกันต่อดีกว่า นั่นก็คือสถานีรถไฟบ้านวังโพนั่นเองนะครับปึ๊บก็ไปเป็นก็เป็นชื่อที่ผมไปหามาจาก Google นะเปิด Google Map แล้วก็ดูดูดูเอานะครับนะ <laughs> เอาล่ะเราไปกันต่อนะครับ ออกเดินทางได้นะ เปิดไฟ บีบแตรไปนะครับ ไปกันเลย บืนนะครับเร่งเครื่องเต็มกำลังนะครับนะ แมนแมนแมนนะครับ <laughs> แมนแมนเลยเหรอ นี่อันนี้กสขหนึ่งสองสี่สามนะครับ ส่วนคันนี้เป็นกสขหนึ่งหนึ่งสามหกนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำความเร็วเกินนะครับ เอาล่ะลดความเร็วมาหน่อยนะครับตอนเข้าหลีกมันต้องวิ่งช้าๆนะ เออเข้าหลีกช้าหน่อยนะครับ อ่ะไปกันต่อเลยทำความเร็วนะครับ เอาล่ะจากนั้นเราก็จะทำการ time lapse ไปกันต่อเลยนะครับนะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือสถานีรถไฟบ้านวังโพนั่นเองนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอดกันนะครับนะ ปึ๊บเลี้ยวเลย <laughs> ซึ่งมันก็เข้าหลีกตลอดแบบนี้ทุกขบวนนะครับ ซึ่งระบบของผมเนี่ย <coughs> ซึ่งระบบของผมเนี่ยก็จะอาจจะมีการรอหลีกด้วยนะครับ คือมันจะเป็นมันมันจะเป็นเกมที่จะต้องใช้ความใจเย็นมากนะครับนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาเล่นนะครับเออเพราะงั้นอย่าว่ากันนะ แบบเวลารอหลีกนานนะ เออ นะครับ เพราะว่าแต่ละหลีกเนี่ยมันก็ห่างกันมาก ในขนาด time lapse แล้วนะ เอาละจอดเลยนะครับผม โอเค ลงรถกันนะครับปึ๊บ มานี่นะครับ สถานีรถไฟบ้านวังโพนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันรอบๆนะ นี่เป็นสถานีรถไฟเล็กๆนะเออบ้านวังโพนเป็นสถานีรถไฟเล็กๆมีที่นั่งรอนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ต้นไม้ต้นไม้นะครับซึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะว่าผมไปเอาแบบเนี่ยมาจากไหนนะครับว่ามาจากสถานีรถไฟอะไรอะนะเออผมไม่รู้นะผมลืมไปแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นของสายเหนือนะมันจะอยู่แถวพิษณุโลกไม่ใช่พิษณุโลกสิเออ พิจิตรนะครับเออ มันเป็นรอยต่อกันนะระหว่างพิจิตรกับพิษณุโลกอ่ะมันจะมีอยู่สถานีหนึ่งคือสถานีนั้นแหละนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือชื่ออะไรละลืมแล้วนะครับนะขออภัยด้วยนะเออแต่ว่านี่คือบ้านวังโพนนะครับนะเป็นสถานีรถไฟเล็กๆนี่มีชานไม้ตรงกลางด้วยนะครับ โอเค นี่มีห่วงทางสะดวกนะครับแบบยาวนะ นะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ระบบอะไรไปนะมีตกแต่งไว้เฉยๆนะครับสำหรับห่วงทางสะดวกนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้นะไม่สามารถรับส่งห่วงทางสะดวกได้นะผมจะใช้เป็นสัญญาณไฟสีแทนนะครับแบบของผมนะในการเออบอกผู้เล่นนะครับ เอ้ยตอนนี้มัน <laughs> ลอยได้เลยนะครับปึ๊บกระโดดลงนะนี่ อันนี้เป็นป้ายนะครับ นี่บ้านวังโพนนะครับนาพร้าวบ้านแสนนะครับแล้วก็มีต้นไม้มีดีเทลเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะครับที่เก็บเก็บมานะเออ เอาละสวยดีนะครับก็สถานีนี้ก็เป็นสถานีล่าสุดและผมทำในเกมนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตมาต่อเรื่อยๆนะสำหรับตัวสถานีนะครับยังเหลือสถานีใหญ่ๆเนี่ยอีกสองสถานีนะครับแล้วนอกจากนั้นอ่ะอีกสิบสถานีเนี่ยจะเป็นที่หยุดรถนะครับแล้วก็จะมีอีกสิบสถานีเนี่ยจะเป็นที่หยุดรถนะครับนะเออต้องเรียกว่าที่หยุดรถนั่นแหละไม่ใช่สถานีหรอกนะครับมาโอเคซึ่งก็นะวันนี้ผมเล่นมานานมากเลยนะครับนี่แค่เดินทางเฉยๆนะเนี่ยนะครับกินเวลาไปสามสิบนาทีแล้วนะเออนะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับได้รีวิวอะไรกันไปหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบรถนะสถานีรถไฟนะครับนะก็มีเพียงเท่านี้สำหรับในวิดีโอนี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะขอขอบคุณมากเลยนะครับนะเออก็ติดตามของผมกันต่อไปนะผมจะทำมาเรื่อยๆนะครับก็ขอให้อดใจรอกันนิดนึงนะครับนะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะบ๊ายบายนะ